ใช่
โอเคต้องกระโดดข้ามไปแบบเร็วๆอุ้ย
อันนี้คือมีมีดนะระวังมีด
โอ้โหเต็มกระบาลเลย
<chuckles>
เต็มกระหม่อมเลย
พูดไม่ทันขาดคำ
กลางกระหม่อมเลย เป็นไงบ้างแดง
เตือตายเหมือนกันสรุปเขียวค่ะ
ก็เหลือเขียว เหลืองเขียวตอนนี้ เหลืองเขียว
พวกเรานี่มันตัวซวยจริงๆเหลืองเขียวฟ้า
เหลืองเขียวแดงเหลืองเขียวเหลืองเขียวฟ้าว่ะมีน้องรู้เหลืองเขียวฟ้าแดง
แล้วก็แดง
เรียบร้อยแดงเอื้อเลย
อ้าวแดงตายเหรอตายแล้วเหลืองเขียวฟ้า
เหลืองเขียวฟ้าอะไรอ่ะ
เขียวแล้วกันตายเหมือนกันน่าจะเหลืองไม่รอด
เหลืองเขียว ฟ้าเหลืองใช่ใช่เหลืองเขียวฟ้าเหลืองนะ
เหลืองเขียวฟ้าเหลือง
มีเล่นกันหลายคนก็นี่ก็ช่วยเหลือกันดีไหม
จริงครับจริง
ลืมเลยเหลืองเขียวอะไร
เหลืองเขียวฟ้าเหลือง
ใช่ใช่มาตอนนี้ก็ยืนเป็นกำลังใจให้พี่ลิต้านะว่าจะ
เย้มาแล้ว
ผ่านมาได้ไหม
มาแล้ว ไป
โอเคเยี่ยมไปลุยกันเลย
ปึ๊บเราเหมือนเข้าไปในเค้กเหรอเนี่ย
วึบวาร์ปไปฮะ เราเข้าไปในเค้กนะตอนนี้
วิทำไมมันอะไรเนี่ย Welcome to the Chocolate River
เออ Welcome to the chocolate
โอ้ยเราจะต้องพายเรือไป
ใช่หรอ
ใช่
เราไปเอาเรือตรงไหนล่ะ
นั่นสิพายเรือตรงไหนอะ
นี่ไงเรือสีแดงโอ้โหโคตร
เรือเป็ดเนี่ยนะ
ใช่เรือเป็ดไม่รู้จะรอดหรือเปล่าดูโคตรบางเลย
ทุกคนลงเรือมาเลยไป
Why we are here make ตึ๊ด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 โอ้โหอ่านไม่ทันเลยโคตรเร็วเลย
อ๋ออันนี้คือเขากำลังขายตรงอยู่
โอเคเขากำลังให้เราโดเนทจบ
ให้เราโดเนท ใช่ขายตรง
เฮ้ยข้างหน้าเราเจออะไรไม่รู้ว่า
เจออะไรยังไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ ว้าวเจอแล้ว
บัลเลอร์เลย เราเข้าไปในมนุษย์ยักษ์เหรอ
แน่ๆเลย
Oh no we are going เรากำลังเข้าไปในปาก
ไอ้เข้าไปในปากมันแล้วอ่ะโอ้ไม่นะโอ้ไม่ไม่ไม่
ของผู้กล้า โอ้โหมาเป็นเพลงเลย As you are public racing the Bible final
<chuckles> อ๋ออันนี้จะเป็น challenge สุดท้ายแล้ว
โอเคเป็น challenge สุดท้ายนะที่เราจะต้องรอดก็คือกระโดดข้ามกระทะไปนั่นเอง
นี่ ใช่
หรือว่าเราจะเอากระทะไปทอดไข่ก็ได้แล้วแต่
เนี่ย ปึ๊บ
อันนี้ก็มาถึงด่านยากันยุงสุดยอด
ยากันยุง ทำไมน้องเอื้อกันเอา
เฮ้ย ทำไมน้องตายเดี๋ยวเรายืนดูสถานการณ์ก่อนตอนนี้
ฮ่าฮ่านี่ถ้าคิดแกก็ตายเหมือนกัน
เฮ้ยหรือ
อ๋อต้องรอให้สีเหลืองมันออกมาก่อนแล้วค่อยเดิน
รอเหลืองออกมาก่อนแล้วก็เดินไปได้เลยโอเค
ใช่ใช่
โอ้ยเฮ้ยเกือบอีกนิดเดียวจะรอดแล้ว
<chuckles>
เฮ้ยเป็นไปได้ยังไง
มามารออยู่
คือถ้าโดดไอ้ข้ามไอ้โดดไปตรงสีดำได้ไหม
ไม่ได้ตาย
สีดำก็ไม่ได้
ใช่
โอเคต้องกระโดดข้ามไปแบบเร็ว
อันนี้คือมีมีดนะระวังมีด
ๆอุ้ย โอ้โหเต็มกระบาลเลย
<chuckles>
เต็มกระหม่อมเลย
พูดไม่ทันขาดคำ
กลางกระหม่อมเลย
นี่รออยู่กับโทมัสมาเลย
กลางหม่อม อุ้ยมีดเพียบเอ้า
ว้ายตายอีกแล้ว
โดนชนมีดตาย
มีด
โอเค โอ้เราต้องมายืนรอฆ่ามีดใหม่เลย
มาเลยมาเลย
แป๊บนึงใจเย็นรอก่อน อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ตรง
เฮ้ย
สุดท้ายเลยมาเลยมาเลย
น้องโทมัสคิด เฮ้ยเพิ่งเห็นน้องโทมัสคิดคัดแต่งหน้าใหม่เหรอ
มาเลย แต่งหน้าใหม่น้องเขาสามารถเปลี่ยนหน้าได้ทุกรอบ
โหโคตรแจ๋วเอ้ยเราต้องสับเบเกอร์ก่อน
ได้
Wonder what that I love I live lever is for
ปึ๊บนี่ไงแล้วก็มาทางนี้
ไปเลยก็ได้มั้ง กระโดดข้ามอะไรไปอ่ะอ๋อค่ะโอ๊ยเอ้าเฮ้ยตาย
เอ๊ะ โอ้โห พี่โอ๊ตกระโดดลงลาวา
<laughs> เดี๋ยวอ๋อไม่ต้องโดดข้ามไปตัวนี้เหรอ
เดินไม่ดูตามม้าตาเรือ
เอ้า โดดข้ามอะไรอ่ะ
ต้องกระโดดมาตรงบันไดไงที่มันเป็นบันไดอ่ะ
เดี๋ยว อ๋อลืมสับเบเกอร์ว่าแล้ว คือเมื่อกี้เดินเข้าไปตรงเบเกอร์แล้วนึกว่ามันสับเรียบร้อยแล้วที่ไหนได้มันยังไม่สับ
งงมาก มาเร็ว
Was out ระวัง It be a gassy a bit a bit in a bit gassy แปลว่าอะไร
แปลว่างั้นแหละ
<laughs> โอ้โห
ได้ครับระวังกระดูก เอื้อตายเหมือนกัน
ทำไมกระดูกมันแข็งจังวะโอ้ต้องมาข้างล่างใหม่เลย
โอ้โหจริงด้วย ปลาหัวหมาแตกเลยอ่ะ
ไม่เป็นไร นี่เราต้องโชว์สเต็ป
เอื้อ
เพื่อเป็นผู้นำให้กับน้องๆนี่แจ๋วเราคือผู้นำนะมาได้นะ
เจ็บโอ้ยเก่งจัง Step what you step what you step
ตอนนี้ ก็มีน้องออมคิดแคทนะมาได้นะตอนนี้เราก็รออีกประมาณ
โอ้นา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  step what you step what you step ตาย
รอน้อง ประมาณ อุ้ยน้องเอมนี่สไลด์นอนสไลด์ลงมาเลยนะ น้องพิงค์บอกจริงไม่ทันตลอด
โอ้ยยังไม่ถึงไหนเลยอ่ะ
สวัสดีน้องพิงค์น้องยันเด น้องภูเก็ตเอ้ยน้องภูพาเก
โอ้ยไปไม่ได้
น้องเชย
อ่ะ
น้อง roblox แคนาดา มาย่างพี่ลิต้ารอนานละ
ยัง step what you step what you step
ตอนนี้ ก็มีน้องมาคิดแคทนะมาแล้วคนหนึ่ง
โอ้นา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  step what you step what you step
อุ้ย สงสัยพี่ต้าจะง่วงนะช่วงนี้ นอนน้อยนะช่วงนี้
step what you step what you step
พี่ต้าต้อง ฝึกกระโดด
โอ้ย
ฝึกกระโดดกดกระโดดซ้ายขวาซ้ายขวานะ
ตายรอบที่ร้าน อ๋อต้องกระโดดไปเรื่อยๆเก็ตแหละ
ใช่ซ้ายขวาหน้าหลังกระโดดไปแล้วเดี๋ยวก็จะรอดขึ้นมาเอง ฟ้าใสอันปันบอกหนูอยู่จุดเกิดเนี่ย
เร็วได้แล้ว
อ๋อเย่พี่ต้ามาได้แล้ว
เล่น checkpoint ด่วน
<laughs> กระโดดลงไปตรงน้ำอ๋อแล้วก็ว้าไปด่านต่อไปเลยเหรอ
อ่าปึ๊บโอ้ อุ้ยแบบไกลเหมือนกันนะเนี่ย
We fallen into the solver solver แปลว่าอะไรวะ Escape the base
ซอเวอร์แปลว่านั่นแหละ
แปลว่าไก่ปะ
ไอ toxic อุ้ยที่นี่มัน
The base is quiet
toxic อ่ะ
คืออะไร toxic
toxic แปลว่าไม่ดีค่ะเป็นพิษค่ะ
อ๋อนี่ไงเป็นพิษเนี่ยไอ้เขียวๆเนี่ย
นี่ไงทางออก
กระโดดข้ามมานะ
มาเลย โอ้เจอเขาวงกตอีกแล้วสภาพเดี๋ยวรอพี่โอ๊ตดีกว่า
ใช่หรอ ใจเย็นใจเย็นก่อนเราค่อยๆไปเราต้องไปกันเป็นครอบครัวคิดแคทเข้าใจเปล่า
มาเลย โอ้โหเดี๋ยวให้น้องๆลองไปถามทางก่อนละกัน
อุ้ย โอเคมาแล้วตอนนี้เราก็ไปลุยกันเลย
มาไปฝั่งไหนดีเด็กๆอ่ะไป ฝั่งไหนดี
just kidding แค่รอเล่น
เด็กๆนำเด็กๆนำนี่ตามน้องคนนั้นไปตามคนนั้น
ไม่ที่หา way out ความยากอันดับแรก
โอ้โหโคตรยากเลยอ่ะ
ความยากอันดับแรก
Step what to step what to step
นอกจากยากแล้วจะมีอาการกระตุกเล็กน้อยเฮ้ยเย้เจอทางออกไปนะทุกคน
โอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว โอ้ ritakitcat นำ
แจ๋วมาก พี่ต้าโคตรแจ๋ว
อันนี้คือทางออกค่ะ
You finally found your way sat out till not get your ใกล้ละใกล้ถึงทางออกแล้ว
โอ้ยอันนี้มันเป็นน้ำที่เป็นพิษนะพี่โอ๊ตต้องระวังด้วย
ใช่ใช่คือถ้าเราโดนน้ำนี้ไปผมไม่อยากจะพูดถึงเลยนะว่า
อ้าว
มันจะเป็นยังไงนะ
โดนเบอร์เกอร์ไม่ได้
โดนเบอร์เกอร์ไม่ได้นะเพราะว่าเบอร์เกอร์มันก็เป็นพิษเหมือนกันอุ๊ยเอ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้เฮ้ยมัน
โดนเบอร์เกอร์ไม่ได้ นั่น
bug เปล่า
พิษจะ toxic your lip
เฮ้ยเมื่อกี้มัน bug เหรอโดนตายได้ไงอ่ะ
ไม่พี่โอ๊ตโดนไม่ ห้ามโดนเบอร์เกอร์ไง
นี่ไงผ่านได้แล้วแล้วเราก็ปีนขึ้นไปเหรอ
พิษจะ toxic your lip
มายังโอเคพี่ต้ามาแล้วนะเราไปเป็นครอบครัวนะ
ได้ปีนปีนปีน
ตอนนี้ครอบครัว
นี่ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
ตอนนี้รู้สึกครอบครัวจะเหลือกันอยู่แค่4 คนนะ <laughs> หมายครอบครัวเอา
อุ้ยจริงเหรอเนี่ยครอบครัวเหลือแค่นี้เหรอ
มาถึง อะไรคือมาถึงแล้วตายเลย
นั่นสิตายเหมือนกัน
เพชร
โอ้แบบนี้ยาวเหมือนกันนะเนี่ย
จานอะไรจานอะไรอะ bit tippy be careful ระวังระวังระวังตกนะมันบอกว่าระวังตกจานพวกนี้มันไม่ค่อยดีนะ
จานมันจานมีความมันแน่ๆเลยค่ะ
ใช่จานไม่ค่อยดีนะจานพวกนี้ so close to Gordon Ramsay you got this ดังนั้น ให้เรากระโดดข้ามจาน อันนี้มันคือจานเหรอเนี่ยโอเคโอเค
มันไม่เหมือนจานนะมันเหมือนแค่เป็นแผ่นราบเฉยๆค่ะ
โอเคมันคือแผ่นราบน้ำตกข้าวเหนียวส้มตำนะ
เฮ้ยอันนี้ไม่เหมือนทัพพีพี่โอ๊ตรู้แล้วมันคือทัพพีปะ
โอเค เดี๋ยวตอนนี้ล่วงมาข้างล่างเฉย
<laughs> ลงน้ำแดงเลยค่ะ
ลงน้ำแดงสงสัยจะหิว
ใช่ โอ้ my god
โอ้ยล่วงโอ้
พี่โอ๊ตอีกแล้วเหรอ
ย
มันแบนจัดอ่ะ
ตกแล้ว ตั้งใจเล่นก่อนตั้งใจเล่นละ
มันแบนจัดอ่ะ
ตั้งใจเล่นแล้วตั้งใจเล่นแล้วดีๆแล้วดีๆแล้ว ก็จะโดดข้ามไม่ได้โอเค เมื่อกี้ลงอะไรไม่รู้ทุกคนดำๆ อุ้ยเจอมิสเตอร์บียืนทำอะไรตรงนั้นน่ะ Congrats on escaping มา Chocolate Factory as reward you get ได้รับ โรงงานหรือขายไปที่500,000
โอ้โห
มิสเตอร์บีขายโรงงาน500,000เลยเหรอยอดเลย เราต้องเลือกอะไรดีว่าจะเก็บโรงงานหรือว่าจะขายให้มิสเตอร์บี
ขายทิ้งไปเลย
โอเคเราขายทิ้งเลยนะ accept ด้วยนี่
โอ้ยมันดูเป็นจริงเป็นจังมากอะ
เซนมิสเตอร์บี อุ้ย 500,000 500,000 บาท เราขายโรงงานทิ้งนะเราไม่อยากเอาไว้ ขายได้ประมาณ500,000นะ 500,000 นะแล้วนี่คือลายเซ็น
เราเอาเงินด้วย
oatsurvival นะครับผมเสร็จ
อุ้ยเงินเพียบเลยพี่โอ๊ต
you so have to send to sell ขายแล้วไงต่อ
เงินเยอะ มาก เงินเยอะมากพี่โอ๊ตเห็นเงินไหม
ยังไม่เห็นเลยตอนนี้เงิน โอ้ยสุดยอด
พี่โอ๊ตอย่ากด
โอ้
play นะ
กด play แล้วเป็นไงอ่ะ
มันก็จะลงไปอีกแบบหนึ่ง
ตอนนี้เราก็มาจมกองเงินกองทองอยู่นะเราต้องจัดไปสัก
ต้องกดกากบาทด้วย
หนึ่งท่อนแล้วแหละ ทำยังไงได้ก็เกิดมาบนกองเงินกองทอง
<laughs>
โย
โหมาก
เราจะเอาเงินค่าแสนนี้กลับบ้านไปนะพร้อมกับพี่ต้าละไปโอเคเราไปคลิปดีกว่า
<laughs> มา
โอเคยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่โอ๊ตและพี่ลิต้าในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมพี่ต้ามีอะไรฝากผลงานไหมครับ
ฝากช่อง ritakitcat ด้วยนะคะ TikTok ritakitcat แล้วก็ IG นะคะ ritakitcat นะคะกดไปที่โปรไฟล์จีริต้าที่เขียนคำว่าครอบครัวคิดแคทลองจิ้มเข้าไปแล้วกดเข้าร่วมได้เลยนะคะ เพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีไว้อัดคลิปกับริต้าและก็พี่โอ๊ตนั่นเองนะ
แจ๋วแจ๋วแหววมาก
เย
ยัง้ไงยังไม่หมดนะยังไงยังไม่หมดเพียงแค่นี้เหลือกับด่านสุดท้ายแล้ว Brookhaven ใช่ไหม
ได้ใช่เดี๋ยวเราจะพาพี่โอ๊ตสำรวจ
โอเคโอเค
map บุ๊กกัน
โอเคตอนนี้เราก็ไปกันเลย โอ้โห
นี่ไง
เดี๋ยวห้องน้ำบ้าห้องน้ำบออะไรมีทีวี
<laughs> มันเป็นดีไซน์
อันนี้ทีวีหรือว่ากระจก
กระจกไม่ใช่ทีวี
อ๋อ ไอเราก็นึกว่าทีวี
อุ้ยตรงนี้มีตู้เซฟด้วยแต่